สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่มารับชมคลิปนะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบ skill ของ Billposter กันนะครับ มีหลายคนถามมา หลายครั้งแล้ว ผมก็ตอบแบบเอื้อมอึ้งอึ้งอึ้งนะ เพราะว่าไม่แน่ใจจริงๆ เรื่อง skill สายลาก ของเลเวล ยี่สิบแปด กับ skill สายลากของเลเวล เจ็ดสิบ มันจะเป็นลาก Strength กับลาก Int นะครับ วันนี้เดี๋ยวมาทดสอบกันว่า skill ไหนแรงกว่าเนาะ skill ไหนแรงกว่านะครับ เดี๋ยวให้ดู status ก่อน status ที่ลงตอนนี้ผมลง Strength ไว้ สี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ stamina หนึ่งร้อย Int ศูนย์เอ้ย Dex ศูนย์ Int ศูนย์นะครับ Int ไม่ได้ลงเลยนะครับ ลงแค่ Strength กับ stamina สองค่า อ่ะ แล้วก็ skill ที่อัพนะครับ อ่า ของเลเวล เจ็ดสิบ ผมอัพเต็มแล้วนะครับ skill ขึ้น ส่วน skill ทุบของเลเวล ยี่สิบแปด ผมก็อัพเต็มแล้วนะครับ Butt Crack นะ แล้วก็ทุกอย่างเดิมๆนะครับในตัว เดิมๆหมดเลย ชุดไม่มีปลุกไม่มีอะไรเลยนะครับ บวกสามทั้งตัวนะครับ เวลหกสิบ อ่า แหวนเป็นแหวน stamina นะ ป้องกันหูต่างหูป้องกันแล้วก็สร้อยเลือด อ่ะ หมัดเป็นหมัดเลเวล สามสิบ นะครับ ติด off Strength ห้า แล้วก็สะท้อน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนโล่เป็นโล่โล่แสงนะครับ เลเวล สี่สิบห้า ไม่มีเจาะไม่มีอะไรเลยนะครับ ทั้งสองอัน แล้วก็อันนี้ผ้าคลุมผ้าคลุม stamina กับ เอช พี นะครับ ไม่มี Int เลยนะทั้งตัว Int ศูนย์หมดเลยนะครับ มีอะไรอีก แฟชั่นไม่มี ไม่มี off เสริม อ่ะโอเค มา test กันเลยดีกว่า ก็คือตอนเนี้ย Strength ผมจะมีอยู่ สี่สิบแปด นะครับ ที่มาเสริมเข้าไป นะ อ่ะ ลองเลยดีกว่า เพื่อให้เป็น หลายคนจะได้ตัดสินใจได้ว่าจะเล่น skill ไหนนะครับ เดี๋ยวผมขอลอง skill ทุบพื้นก่อนแล้วกันนะครับ ลากลงมา ที่ช่องที่สอง test กับมอนเลเวล เจ็ดสิบสี่ นะครับ ตอนนี้ผมเวล เจ็ดสิบห้า มอนเลเวล เจ็ดสิบสี่ นะครับ ไอตัวกัปตันบู นี่นะ เดี๋ยวเอาลงช่องนี้ด้วยดีกว่า ช่องตัว C จะได้รู้ด้วยว่าอันไหนมันเร็วกว่ากันนะครับ เอาสัก รอบหนึ่งอ่ะ ก็กดตัว C ปรับ อ่า พันแปดเก้าสิบ พันแปดแปดสิบ พันแปดแปดสิบเก้า พันเก้า พันแปดกว่ากว่า พันเก้ากว่ากว่านะครับ อืม <coughs> โอเค แล้วเราเอา skill ลาก เดี๋ยวนะ เอา skill นี้ออกก่อน skill ลาก INT เวลเจ็ดสิบนะครับ skill นี้มันต้องใช้ mana นะ โอเค รอเตรียมกด mana ครับ กดตัว C ปรับ สองพัน กว่าครับ สองพันสอง สองพันเจ็ด สองพันสอง อ่า ประมาณ สองพัน กว่านะครับ ทุบพื้นพันกว่ากว่า พันแปด พันเก้า ลาก INT สองพันสอง เออ อ่ะ ตัดสินใจกันเอาเองนะครับ นี่ทำให้ดูแล้วว่าอันไหนมันแรงกว่ากัน หลายคนน่าจะกระจ่างแล้วแหละ <laughs> ซึ่งผมที่ที่ผ่านมาผมก็ตอบไม่ค่อยได้นะครับว่าอันไหนมันมันแรงกว่ากัน ส่วนมากผมจะบอกว่าทุบพื้นมันแรงกว่า แต่วันนี้มา test ได้ดูแล้ว ก็ไปลองตัดสินใจกันเอานะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิป วันหลังมีอะไรดีๆจะมา test ให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปไปก่อนแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ